ครับ สวัสดีครับ พบกับ Channel Tamtoys อีกครั้งนะครับ วันนี้ผมมีงานของเล่น Iron Man Mark ทู มาให้ดูนะครับ ก็สืบเนื่องนะครับจาก Iron Man Mark ทรี คราวที่แล้วนะครับ จากงานของค่าย Zdtoys นะครับ ตัวนี้นะครับก็เป็นลายเดียวกันเลยนะครับ จากค่าย Zdtoys เช่นกันนะครับ อย่างที่ผมเคยบอกนะครับว่าตอนนี้นะครับทาง Zdtoys เนี่ยเขาก็ผลิตงานของเอ่อ Marvel นะครับ ซึ่งเป็นตัวของ Iron Man เนี่ย มาอีกเพียบเลยนะครับก็ไล่เลียงแต่ Mark ทรี นะครับ ออกมานี้ก็สร้างกระแสฮือฮามากนะครับ เพราะว่าสวยแล้วก็ราคาไม่แพงนะครับ ใครที่ยังไม่เคยดูคลิป เก่าๆที่ผมรีวิวก็ย้อนกลับไปดูได้นะครับ ผมมี Iron Man Mark ทรี แล้วนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันได้เลยนะครับ กับ Iron Man Mark ทู นะครับ กล่องนะครับหรูหราหมาเห่าเหมือนเคยนะครับ เหมือนเจ้าตัว Iron Man Mark ทรี เลยนะครับ เป็นด้านหน้ากล่องที่ออกแบบเป็นเป็นลักษณะการเปิดฝานะครับ เป็นบานพับ แล้วก็เป็นระบบแม่เหล็กนะครับ เปิดปุ๊บนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ ออกมานะครับ เปิดอย่างเงี้ยนะครับ ออกมาเป็นระบบแม่เหล็กนะครับ สวยงามนะครับ แล้วก็จะมีตัว Iron Man Mark ทู นะครับ อยู่ด้านในนอนแอ่งแมงอยู่ <laughs> โอเคนะครับ เดี๋ยวเราให้ดูหน้ากล่องกันก่อนนะครับ กล่องนี้แบบว่า สวยงามนะครับ ไม่รู้จะพูดคำว่าอะไร ไม่รู้จะติอะไร สวยนะครับอ่าด้านข้างนะครับ ก็เขียน Mark ทู นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ รู้สึกจะเป็น layout เดียวกันเลยนะครับ กับเจ้าตัว Mark ทรี นะครับ และก็อย่างที่บอกนะครับ ก็จะมีของ Disney นะครับ ที่เป็นลิขสิทธิ์ แต่ตัวนี้ไม่ได้มีคำว่า Marvel นะอ๋อนี่ Marvel เออโทษทีนี่มี Marvel นิดนึงนะ โอเค Iron Man นะครับ ด้านข้างเช่นเดียวกันนะครับ กล่องออกแบบหรูหราเรียบสวยงามนะครับ ซื้อเป็นของขวัญของฝากได้เลยนะครับ อ่า โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกล่องเอ่อเราไปแกะดูถาดด้านในกันนะครับ ครับผมพอแกะออกมาแล้วนะครับ ด้านในก็จะมีอยู่สองถาดนะครับ แบบนี้เช่นกันนะครับ เป็น pattern เดิมเลยนะครับ ซึ่งผมชอบนะครับ การออกแบบไม่ว่าจะเป็นถาดนะครับ ใส่เจ้าตัว Iron Man Mark ทู มาแล้วก็ถาดที่ใส่มือนะครับ ออกแบบในลักษณะเดียวกันกับ Mark ทรี เลย เหมือนกับว่ามันเป็นเหมือนเป็นล็อตเดียว เอ้ยเขาเรียกว่าอะไร เป็นซีรีส์เดียวกันนะครับ มันทำให้มันดูน่าสะสมมากยิ่งขึ้นนะครับ อ่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ถาดแรกนะครับ ตัว body อยู่ในนี้นะครับเอ่อไม่มีอะไรนะครับ ก็จะเป็นตัว body มาเลยนะครับ ส่วนถาดที่สองนะครับ ก็จะมี part มือเปลี่ยนให้นะครับ มีทั้งหมดเอ่อสี่คู่นะครับ มี part เปลี่ยนให้สามคู่นะครับ คู่ที่สี่ก็คือคู่ที่อยู่ในตัวนะครับ ก็อย่างที่ผมเคยบอกไปแล้วนะครับ part เหมือนเดิมทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นหมายความว่าเหมือนกับตัว Mark ทรี ที่ผมเคยรีวิวไปนะครับ ก็จะมีมือกำนะครับ มือกำแล้วก็มีมือยิงพลังปล่อยพลังได้ใส่เอฟเฟกต์เหมือนกันนะครับ แล้วก็ จะมีฐานให้นะครับเป็นเป็นฐาน Iron Man Mark ทู นะครับตัวนี้สกรีนใหม่เลยนะครับเอ่อแต่ว่าเป็นเหมือนเป็นซีรีส์เดียวกันนะครับจะเปลี่ยนคำว่า Mark Mark ทรี นะครับที่เป็นสีทองเนี่ยเป็น Mark ทู แล้วเป็นสีเงินนะครับซึ่งทำออกแบบได้ดีนะครับทำมาลักษณะแบบนี้ก็คือ เราเราแบบสะสมแล้วจะได้เป็นซีรีส์เดียวกันได้ด้วยนะครับแล้วก็มีตัวค้ำเป้าแล้วก็ตัวหนีบมาให้ด้วยนะครับเหมือนเคย และเดี๋ยวเราไปแกะของดูด้านในกันครับ อ่าครับผมผมแกะออกมาแล้วนะครับ ตัวของ Iron Man Mark ทู นะครับ มาแบบนี้เลย อ่าหันซ้ายหันขวาให้ดูนิดนึงนะครับ อ่านะครับ นะครับดูด้านหลังนิดนึงนะครับ พ่นสีเป็นสีเดียว สีเดียวโทนเดียวกันตลอดทั้งตัวนะครับเพราะฉะนั้นนี่ตัวนี้ทำง่ายมากนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นเหมือนการย้อมนะครับก็คือ part ต่างๆนะครับ รุ่นจริงๆ Mark ทู Mark ทรี มันเหมือนกันอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเรื่องสีอ่ะที่ต่างกันและอาจจะมีรายละเอียดการลง detail เล็กๆน้อยๆนะครับนอกนั้นนี่แทบจะใช้บล็อกเดียวกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถือว่าเป็นงานง่ายของ Zdtoys ด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะครับสำหรับการออกตัว Mark ทู ออกมานี้นะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันนะครับ ขยับมาแล้วนะครับ อ่าเนี่ยฮะส่วนที่แตกต่างจาก Mark ทรี ก็จะเป็นเหมือนกับเป็นเป็นรอยเจาะครับนะครับเป็นรอยเจาะของเหล็กนะครับ เป็นจุดไข่ปลาเดี๋ยวผมเอาให้ดูใกล้ๆนะครับ นะครับที่แตกต่างนะครับ แล้วก็สีนะครับ แค่นั้นเลย นะครับแค่นั้นเลย จุดไข่ปลาก็จะมีรอบตัวเลยนะครับ นะครับ อ่าเพราะว่า Mark ทู เนี่ยจะเป็นต้นแบบนะครับของ Iron Man ตัวแรกนะครับคือโทนี่เขาออกมาจากถ้ำอ่ะตอนนี้เขาทำเป็นเป็น Iron Man Mark หนึ่งเนี่ยก็คือเขาเขาทำแบบวัสดุเหลือใช้ง่ายๆนะครับพอออกมาจากถ้ำแล้วตอนนี้เขากลับเข้าสู่บริษัทเขาแล้วนะครับเขาก็เริ่มผลิตนะครับเจ้าตัว Mark ทู ออกมาก่อนก่อนที่จะเป็น Mark ทรี นะครับก็เลยเหมือนกับเป็นต้นแบบนะครับสีนะจะเป็นสีเงินทั้งตัวเลยนะครับ พูดถึงเรื่องสีนะครับ นักสะสมหลายท่านนะครับที่ที่อยู่ในกลุ่ม Zdtoys นะครับก็พูดกันมากนะครับว่าสีมันไม่ค่อยเงามากนะครับ สีมันไม่ค่อยเงานะครับมันเหมือนมันเหมือนกับสีมันออกเป็นสีเงินโทนด้าน เอ่อเท่าที่ผมดูนะครับถ้าอยู่ในมุมสว่าง ก็จะมีการสะท้อนแสงพอสมควรคือสะท้อนพอสมควรนะครับเรียกว่าสะท้อนดีกว่าพอสมควร แต่ไม่ได้เป็นสีเงาโครมนะครับหรือว่าเป็นการลงสีแบบ candy tone มานะครับอืมเข้าใจว่าเป็นการลงสีแค่รอบเดียวด้วยซ้ำนะครับ ถือว่างาน Zdtoys ตัวนี้อาจจะมักง่ายไปสักนิดนึงนะครับ ในการลงสีนะครับก็เลยทำให้ เอ่อ Mark ทู แทนที่มันจะดูเด่นดูวิ้งวังอะไรกว่านี้เนี่ยมันก็เลย drop drop ลงไปในเรื่องการลงสีนะครับส่วนเรื่องจุดขยับนะครับเดี๋ยวเราลองมาขยับกันดูนะครับคาดว่าน่าจะเป็นเหมือนเดิมนะครับจุดขยับต่อนะครับ คือข้อต่อนะครับก็จะเหมือนกับตัว Iron Man Mark ทรี เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเหมือนไหมนะครับจุดขยับ Mark ทรี ก็คือว่าตรงตรงข้อเข่าเนี่ยจะเป็นเหมือนสองขยักนะครับมีการพับนะครับก็คือเหมือนกันนะครับ เข้าใจว่าเหมือนกันเลยนะครับปลายเท้าก็เดินหน้าถอยหลังได้ นะครับนะครับแล้วก็พลิกซ้ายขวาได้ นะครับ ตัวด้านนี้นะครับก็เคยบอกไปแล้วนะครับพอเรายกลงมานะครับเราก็สามารถที่จะยกเท้าคือเดี๋ยวผมทำให้ดูเลยก็ได้นะครับจะได้ง่ายขึ้นอ่าแล้วมันจะมีช่องว่างนะครับแล้วเราสามารถที่จะยกเท้าขึ้นสูงได้ นะครับ ถ้าเรา ตั้งอยู่เฉยๆนะครับไม่ยกเท้าเราก็เก็บนะครับดันขึ้นข้างบน เหมือนกันเลยนะครับจุดขยับเหมือนกันเลยนะครับช่วงหน้าช่วงช่วงหน้าอกก็คงเหมือนกันนะครับเป็นการยกนะครับช่วงไหล่ก็คงเหมือนกันนะครับสำหรับใครที่อยากจะรู้จุดขยับนะครับให้กลับไปดู Iron Man Mark ทรี ในคลิปที่ผมได้ได้ รีวิวไว้อันนั้นค่อนข้างละเอียดในเรื่องของจุดขยับนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดู ตัว part ข้างในกันไหมครับ ว่ามีอะไรแถมมาให้บ้างนะครับ เดี๋ยวผมแกะถาดออกนิดนึงนะครับ ระหว่างนี้เดี๋ยวผมเล่าไปนะครับเอ่อ Iron Man นะครับมันมีหลาย Mark มากนะครับสำหรับใครที่ติดตามงานของ เอ่อ ค่ายต่างๆอย่างพวก Hot Toys อย่างเงี้ยจะเห็นว่า Iron Man ทำมาหลายรุ่นหลายหลายหลาย Mark มากนะครับเพราะว่าในหนังเนี่ยโทนี่เนี่ยเขาเป็นนักผลิตนะครับเป็นเป็นนักประดิษฐ์นะครับอ้าวโมมากไปหน่อยนะครับกล้องตัดไปเลยนะครับเมื่อกี้กำลังพูดถึงว่าโทนี่เนี่ยเขาเป็นนักประดิษฐ์นะครับแล้วเขาก็ผลิตนะครับเอ่ออะไรนะเป็นเป็นพลังงานนะครับ จากจาก อะไรเขาเรียกว่าพลังงานประดิษฐ์นะครับที่ที่มีพลังงานมหาศาลนะครับเขาเก็บเอาไว้ในอกนะครับแล้วก็ผลิตหุ่นนะครับเพื่อมาทำให้ร่างกายเขาแข็งแรงขึ้นและมีพลังมากขึ้นนะครับ ในตอนแรกนะครับ Iron Man Mark วันเนี่ยนะครับเขา ผลิตอยู่ในถ้ำนะครับตอนนั้นเขาโดนจับไปแล้วก็ ใช้วัสดุที่เหลือที่เหลือใช้นะครับมาผลิตเป็น Iron Man Mark วันนะครับ ก็ตัวนั้นเนี่ยก็ทำออกมาเป็นของเล่นด้วยนะครับแล้วก็ต่อมานะครับเมื่อเขากลับมาบริษัทของเขาเนี่ยเขาก็จริงจังเลยนะครับต้องการไปล้างแค้นนะครับ <laughs> ตามสไตล์พระเอกขี้วีนนะครับแล้วก็ผลิตเจ้า Iron Man Mark ทู ตัวนี้ออกมานะครับซึ่งเป็นตัวต้นแบบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสีสันเนี่ยมันก็จะเป็นสีเรียบๆนะครับเป็นสีเงินแบบเนี้ยนะครับอ่าโอเคนะครับเราจะมีแบบเนี้ย part มาให้นะครับเหมือนเดิมนะครับเป็นมือแบบนี้นะครับยิงพลังได้นะครับแล้วจะมี part เป็นตัวสีส้มเอฟเฟกต์เหมือนกันนะครับ ผมเอาให้ดูใหม่นะครับมือแบบนี้ยิงพลังแบบนี้นะครับมันจะมีหลุมเป็นวงกลมๆอยู่ นะครับหลุมเป็นวงกลมอยู่แล้วก็เอาตัว part นะครับสีส้มเสียบใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ นะครับมันก็เหมือนกับมือเป็นปล่อยพลังได้นะครับมือเป็นปล่อยพลังได้เลย อ่าโอเคครับ นะครับนอกนั้นก็เหมือนเดิมนะครับสำหรับใครที่อยากรู้ว่า เอ่อ part มีอะไรยังไงบ้างนะครับก็จะเหมือนกับ Mark Iron Man Mark ทรีนะครับที่ผมได้รีวิวไปแล้วนะครับเหมือนกันทุกประการเลยนะครับจะมีก็เปลี่ยนนิดหน่อยก็คือสีสันนะครับแล้วก็ลายสกรีนของตัวฐาน นอกนั้นก็ไม่มีอะไรนะครับสำหรับ part ที่แถมมาเหมือนเดิม ครับผมเดี๋ยวเรายืนเทียบกันเลยนะครับว่า Iron Man Mark ทู กับ Iron Man Mark ทรี นะครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับทางด้านซ้ายมือก็เป็นตัวเก่านะครับ Iron Man Mark ทรี นะครับเอ่อ Zdtoys ทำไว้ดีนะครับแล้วก็ตัวที่เราเอามารีวิวกันใหม่ก็คือตัวนี้นะครับ Iron Man Mark ทู นะครับความสูงก็คือเท่ากันเลยนะครับในสเกลหนึ่งต่อสิบ ความสูงก็น่าจะประมาณสักสิบเจ็ดเซนนะครับผมเคยวัดไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับตอนทำรีวิว Iron Man Mark ทรี นะครับอ่าโอเคใช่นะครับสิบเจ็ดเซนนะครับ อ่าตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับอยู่ที่สิบเจ็ดเซนนะครับ นะครับเผื่อใครจะไปลงตู้นะครับก็สามารถเอาไปลงได้นะครับอ่าแล้วก็เหมือนเดิมนะครับก็สำหรับใครที่อยากจะ pre เป็นตัวก็ได้หรือใครจะ pre มาพร้อมตู้พร้อมฮอก็ได้อย่างผมก็เช่นเดิมนะครับก็คือ pre มาพร้อมฮอก็เลยเอาฮอมาตั้งด้วยนะครับเพราะคิดว่าน่าจะเอาไว้ทำไดโอรามาเล็กๆนะครับเป็นมุมถ่ายรูปได้นะครับเดี๋ยว ท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวผมจะ ลองเอาไป โชว์ในตู้ให้ดูนะครับว่าเป็นยังไง ครับผมเดี๋ยวเรามาสรุปงานกันนะครับเดี๋ยวคลิปนี้สั้นๆกันเลยนะครับเอ่อ Iron Man Mark ทู นะครับก็ทำออกทำงานออกมาก็ได้ดีนะครับมีมาตรฐานนะครับเหมือนเดิมนะครับจากงานของ Zdtoys ที่ทำมาคราวก่อนก็ทำมาได้ดีคราวนี้ก็ดีอีกเช่นกันนะครับ แต่เป็นที่น่าเสียดายนิดนึงในเรื่องของสีนะครับที่มาค่อนข้างจะทึมๆไปนิดนึงอันนี้นะครับผมจำลองนะครับในการเอาไปวางไว้กับกับ ในบ้านนะครับเวลาที่เราเอาของเล่นไปตั้งโชว์นะครับส่วนใหญ่บ้านของเราก็ไม่ได้สว่างนะครับก็คือเดี๋ยวผมจะเอาเข้าไปในตู้นะครับคือแสงไฟนะครับโดยปกติในบ้านเราเนี่ยนะครับมันก็จะประมาณในตู้เนี้ยนะครับ นะครับ เมื่อกี้ที่ผมตั้งข้างนอกอ่ะ แล้วที่ผมถ่ายแล้วเห็นมันสว่างวิ่งว่างได้เพราะว่าผมใช้ไฟในการถ่ายภาพด้วยนะครับเพิ่มเติมไม่ใช่ไฟแบบหลอดไฟแบบปกติบ้านเรานะครับเห็นไหมครับเนี่ยคือลักษณะของ ผมจะทำให้เห็นถึงลักษณะของการที่แบบว่าเราเอาไปตั้งในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่บ้านเราปกตินะครับเป็นอาจจะเป็นไฟเล็กๆนะครับในห้องรับแขกในห้องนอนอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะออกมาสีแบบนี้นะครับสังเกตเปรียบเทียบกับ Iron Man Mark ทรี เห็นไหมครับมันยังมีความสว่างความเงามากกว่านะครับ ทีนี้นะครับ ถ้าเรามีตู้นะครับเราก็ต้องเปิดไฟไว้นิดนึงนะครับ อ่านะครับก็จะทำให้ตัวของ Iron Man ของเราดูน่าสนใจมากขึ้นนะครับก็เหมือนเคยนะครับก็เชียร์ตู้เหมือนเดิมนะครับถ้าคุณคิดว่าซื้อ Iron Man Mark ทู ไปนะครับคุณก็ซื้อตู้ไปด้วยนะครับมันก็ได้ไปใส่แล้วก็ส่องสว่างแบบนี้ได้นะครับ อ่าเดี๋ยวเราออกมาข้างนอกดีกว่านะครับเข้าไปใส่ในตู้มันก็ออกทึมๆนิดนึง เนี่ยมาอยู่ข้างนอกนี้ดีกว่า ไม่มีข้อเสียอะไรนะครับแต่ก็ไม่ได้มีข้อดีเพิ่มนะครับไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมนะครับจาก Iron Man Mark ทู นะครับอ่าโทษทีจาก Iron Man Mark ทรี นะครับเจ้า Iron Man Mark ทู ตัวนี้ก็ข้อดีของมันอีกข้อหนึ่งก็ที่ผมชอบก็คือว่ามันมันเหมือนมันเป็นเซตเดียวกันนะครับเป็นกล่องอะไรที่ทำมา แทบจะเหมือนเดิมเดี๋ยวผมจะเอาเอ่อ ตัวกล่องให้ดูนะครับอย่างอย่างสมมุติว่าถ้าเราเก็บเป็นเป็นเซตแบบนี้นะครับมันก็ดูสวยงามน่าสะสม นะครับ นะครับก็จะเป็นกล่องแบบนี้ ครับเดี๋ยวผมหยิบเจ้ากล่อง Iron Man Mark ทรี มาด้วยนะครับ อ่า มันก็จะเป็นแบบเป็นเซตเดียวกันนะครับมันก็ดูเหมือนกับว่า มันก็ดูของมีราคาดีนะครับอืม นะครับมันก็ดูสวยงามไปอีกแบบหนึ่ง อ่าเดี๋ยวผมตั้งแบบนี้ได้ไหมเก็บครบไหมอ่า อ่าอะไรแบบนี้นะครับมันก็เหมือนเป็นเซตเดียวกันนะครับสำหรับใครที่อยากจะเก็บเป็นเซตนะครับกายจะเก็บเป็นลักษณะเป็นเปิดลายนี้นะครับก็แนะนำว่าก็ควรจะมีอีกสักตัวนะครับกับ Iron Man Mark ทู นะครับก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับสำหรับช่องแทมทอยของเรานะครับก็มีงานรีวิวของเล่นแบบนี้นะครับอยู่ทุกอาทิตย์นะครับก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้กด กระดิ่งกด Subscribe นะครับก็เชิญกดได้นะครับแล้วก็ใครที่มีคำถามนะครับหรือมีอะไรที่อยากจะบอกนะครับผมพูดผิดพูดถูกก็ต้องขออภัยนะครับก็ฝากคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับหรือใครมีงานนะครับที่อยากให้เรารีวิวนะครับก็รีวิวก็ส่งมาหรือมาพูดคุยได้นะครับ ผมรีวิวให้ฟรีนะครับไม่คิดตังค์นะครับอ่าแล้วก็อย่างนึงครับมีน้องๆถามมากันเยอะว่าผมขายของไหมนะครับ ผมขายของเฉพาะซ้ำนะครับ <laughs> ผมไม่ได้เป็นคนที่ขายของจริงจังนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครจะไปซื้อของนะครับก็เชิญตามสบายนะครับในกลุ่มนะครับ Zdtoys Market เนี่ยผมก็ประจำการอยู่ที่นั่นด้วยนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ชื่นชอบของเล่นเซย่านะครับที่ติดตามงานจากเซย่ามานะครับผมก็อยู่ในเซย่า Toy Market ด้วยนะครับก็ประจำการอยู่ที่นั่นไปพูดคุยกันได้นะครับสำหรับวันนี้ลาไปเท่านี้ครับสวัสดีครับ